โซเชียลร้อนธามไทชวนเจ้าขุนเจ้าสมุทรลูกเจปิ่นอัดคลิปออกสาวชาวเน็ตซัดล้อเลียน แอล จี บี ที ต้น ธนสิทธิ์ทนไม่ไหวถามจี้ใจ ธามไทชวนเจ้าขุนเจ้าสมุทรอัดคลิปออกสาวต้น ธนสิทธิ์ทนไม่ไหวถามจี้ใจ ดูเหมือนว่าคราวนี้จะไม่ตลกซะแล้วหลังจากที่ธามไทแพลงศิลป์ธามไท นักร้องชื่อดัง ที่โพสต์ลงในอินสตาแกรมเมื่อไม่นานมานี้ที่ทำให้หลายคนมองว่า อาจจะเป็นการสร้างความเข้าใจที่ผิดพลาดในสังคมในคลิปวิดีโอนั้นเผยให้เห็นเจ้าขุนและเจ้าสมุทรลูกชายของเจเจตรินและปิ่นเกตมณี ที่กำลังยืนคุยกันก่อนที่ธามไทจะเดินมาทักและทั้งสามคนออกท่าทางในลักษณะออกสาวซึ่งธามไท โพสต์คลิปนี้โดยให้แคปชั่นว่ายินดีด้วยครับคุณได้ ทั้งนี้เจเจตรินก็ได้ออกมาคอมเมนต์ว่าอ้าวป่าได้หลังจากที่คลิปวิดีโอดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ก็มีหลายคนเข้าไปคอมเมนต์จำนวนมาก โดยมองว่าคอนเทนต์แบบนี้ที่ล้อเลียนคนอื่นควรจะเลิกเล่นได้แล้วเพราะการออกสาวไม่ใช่เรื่องตลก บ้างก็ว่าไม่เข้าใจว่าขำตรงไหนมุกแบบนี้ควรเลิกเล่นได้ละปะบ้างก็ว่าแล้วค่ะพี่ๆเมื่อไหร่พี่ๆจะเลิกทำท่าล้อเลียนการออกสาวอะคะการออกสาวมันไม่ใช่เรื่องตลกสำหรับสเตรทนะคะ ขณะที่ต้นธนสิทธิ์จตุรพุทธนักร้องชื่อดังก็ได้ออกมาโพสต์คลิปดังกล่าวและพูดว่า คือการออกสาวมันเป็นเรื่องตลกในหมู่สเตรทเหรอ ซึ่งก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์กันจำนวนมากหลายคนมองว่าธามไทได้โพสต์คลิปลักษณะดังกล่าวหลายครั้ง และควรเลิกนำมาล้อเลียนนอกจากนี้เคสครั้งพิบูลอาจารย์คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ก็ตั้งคำถามกับกรณีนี้โดยโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าดาราพวกนี้คือหาแสงเหรอใครอะ สร้างคุณภาพอะไรในวงการบันเทิงนี่คือนักแสดงรุ่นใหม่ที่เอาอัตลักษณ์ทางเพศมาล้อเล่นล้อเลียนทำให้เป็นความสนุก ใครรู้จักมันบอกมันด้วยว่า toxic มากๆ